ไปที่กำแพงเพชรนะครับ คุณไพศาลอยากจะพูดคุยเรื่องข้อพิพาทกับเพื่อนบ้านนะครับ สวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับท่านจะให้ผมโทรกลับหรือยังไงครับ
คุณไพศาลครับ
นี่แหละครับคุยได้เลยครับ
อ๋อก็คืออยากให้ท่านช่วยคือชี้แนะหรือช่วยดำเนินการยังไงอะครับคือผมมีข้อพิพาทกับข้างบ้าน
เดี๋ยวผมถามก่อน คุณไพศาล
ครับครับ
คุณไพศาลตอบที่ผมถามนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ51ครับ
51 ปีมีปัญหากับเพื่อนบ้านใช่เปล่า
ใช่ครับ
เราไปมีปัญหากับเขาหรือเขามีปัญหากับเรา
เขามีปัญหากับเราครับเราซื้อที่
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่าเอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อนะเรื่องอะไรครับ
เรื่อง ทางระหว่างทางสาธารณะกับที่ของเราครับ คือเขา ต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยมันอยู่ในที่ของเราเขาไม่ยอมตัดออกครับ
ต้นไม้เขาปลูกล้ำเข้ามาในที่ของเรา
ใช่ครับ
แล้วเราบอกให้ตัดก็ไม่ตัด
ใช่ครับตอนนี้ถึงไปถึงอำเภอ
เขาปลูกต้นอะไรต้นอะไรต้นที่ให้ผลหรือเป็นต้น
ต้นมะม่วงครับต้นมะม่วงครับ
เขามาปลูกมะม่วงในที่ดินของเราใช่เปล่า
ไม่ใช่ครับคือเราต้นมะม่วงเนี่ยมันมีตั้งแต่ดั้งเดิมคือเราซื้อที่ต่อมาครับที่ซื้อจากเจ้าของเดิมครับแต่ทีนี้
ถามต่อถามคุณไพศาลพยายามตอบตามที่ผมถามนะไม่เล่าความนะจะสั้นนะ
ครับ
คุณซื้อที่ต่อเข้ามาเนี่ยเป็นที่โฉนดหรือที่อะไรครับ
ที่โฉนดครับ
มีการรังวัดที่ดินมีหลักหมุดชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนชัดเจนว่า ไอ้ต้นมะม่วงต้นที่คุณพูดถึงเนี่ยมันมาอยู่ในที่ดินของคุณหรือว่ามันแค่โน้มเอียงเข้ามาในที่ดินคุณ
ทั้งต้นเลยครับอยู่ในที่ดินผมครับ
มาทั้งต้นเลยทั้งต้นทั้งต้นอยู่ในหลักหมุดที่ดินคุณนะ
ครับ
แล้วคุณให้เขาตัดกิ่งตัดรื้อถอนออกไปเขาไม่ทำใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้คุณได้มีการแจ้งความได้ทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
ก็คือดำเนินการไปถึงท่านนายอำเภอไทยอำเภอเซ็นคำสั่งออกมาตั้งแต่วันที่14 มกราคมครับณบัดนี้ยังไม่
เซ็นว่า
ให้รื้อถอนให้ตัดสิ่งของที่ขวางทาง
เขายังไม่ตัดใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับ
เขาไม่ตัดจึงโทรมาถามที่นี่ว่าจะทำอย่างไรให้เขาตัดให้ได้ใช่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ
ฟังอาจารย์ตอบครับเชิญครับอาจารย์
ครับ ขอให้ชัดตรงนี้นะครับผมฟังข้อเท็จจริงยุตินะว่าที่ดินนั้นนะครับพี่มั่นใจว่าเป็นที่ดินของคุณพี่ นะครับส่วนเขาเองนั้นปลูกต้นไม้จะก่อนหรือหลังก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นการปลูกในที่ดินล้ำเข้าไปในโฉนดพี่ทั้งต้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะต้นไม้นั้นจริงๆเป็นไม้ยืนต้นนะครับเมื่อปลูกไม้ยืนต้นในที่ดินของผู้อื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม้ยืนต้นนั้นก็เป็นส่วนควบของที่ดินด้วยนะครับเป็นส่วนควบของที่ดินจริงๆตัวเองพี่เองก็มีสิทธิ์นะครับแต่ว่าเพื่อป้องกันในเรื่องดังกล่าวผมก็ยังงงครับพี่ท่านนายอำเภอมาออกคำสั่งเนี่ย
ครับ
มาจากการร้องเรียนหรือไปออกคำสั่งว่าไปปลูกอยู่ในที่ดินไปล้ำสาธารณะด้วย
ผมร้องเรียนไปครับ
แล้วทำไม
ระหว่างที่ผมเนี่ยมันมีที่ทางสาธารณะกั้นอยู่ครับท่านครับ
อ๋อแสดงว่าต้นไม้นั้นไปล้ำในที่สาธารณะบางส่วนด้วยใช่ไหมครับ
ครับตอนแรกก็คือมันยังไม่แน่ชัดแต่ตอนนี้มันแน่ชัดแล้วมันรับมาในที่ผมครับ
อ่ะโอเค แล้วที่สาธารณะนะครับเพราะนายอำเภอจะไม่ยุ่งกับที่ของพี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กำลังฟังอยู่ว่ามันอยู่ในที่สาธารณะหรืออยู่ในที่ดินของพี่ครับขอความชัดเจนหน่อยครับ
ในที่ดินของผมครับตอนนี้มันชัดแจ้งแล้วผมทำรั้ว
โอเคครับได้ครับ โอเคเขาไม่ได้ต่อสู้เรื่องว่าต้นไม้ปลูกที่ดินของเขานะครับ
ครับ
ที่แสดงก็ในส่วนหนึ่งก็คือตัวพี่เองก็สามารถที่จะจัดการกับต้นไม้ได้นะแล้วมันติดขัดตรงไหนครับพี่กลัวอะไรครับถึงว่า
ก็คือเขาจะอย่างนี้ครับท่านผมขอชี้แนะนิดหนึ่งคือท่าน
ไม่กล้าจะไปโค่น ครับ ครับ
คนคนนี้เขาจะเอาว่าที่ครอบครองบรรพบุรุษให้ดูแลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
เอางั้นผมไม่ฟังเรื่องโต้แย้งแล้วนะครับแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธจริงๆตัวเองพี่เองครับไม้ยืนต้นตัวนี้เป็นไม้ที่อยู่ในที่ดินของเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินไม้ยืนต้นเป็นส่วนควบกับที่ดินนะครับตัวพี่เองมีสิทธิ์ที่จะจัดการได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
นั่นคือข้อกฎหมายครับพี่ครับ นะส่วนนายอำเภอนั้นท่านดูแลเฉพาะที่สาธารณะนอกเขตที่ดินของพี่หากมีการปลูกต้นไม้ยื่นไปที่สาธารณะท่านนายอำเภอก็มีสิทธิ์สั่งให้ดำเนินการได้หากไม่ดำเนินการก็จะเป็นเรื่องของการลุกล้ำก็ไปในที่ดินสาธารณะท่านนายอำเภออาจจะไปแจ้งความร้องทุกข์ก็เป็นเรื่องของท่านไปต่างหากแต่ส่วนที่ดิน
อืม ครับ
ครับ
ส่วนต้นไม้นั้นพี่สามารถดำเนินการได้ครับนะครับ
ได้เราต้องไปแจ้งความอะไรก่อนหรือเปล่าครับท่าน
คือ
ไม่ต้องครับท่านครับถ้าลงประจำวันให้เป็นหลักฐานก็ได้ครับว่าเป็นไม้ที่คนอื่นปลูกไว้ในที่ดินของเรานะครับเราเป็นเจ้าของส่วนควบนะครับเราจึงขอ
อืม
ตัดหรือถอนไปว่ากันไปนะครับเป็นหลักฐานด้วยเจตนา
ก็ตัดในฐานะที่มันอยู่ในที่ดินของเราเราก็ตัดเท่านั้นเองใช่ไหมคนอื่นจะมาโต้แย้งได้ไงก็ในที่ดินของเราแล้วเขาจะมาโต้แย้งว่าเฮ้ยตัดต้นไม้ผมทำไมใช่ไหมก็อยู่ในที่ดินเราก็ต้องเป็นต้นไม้ของเราเฮ้ยเราก็ต้องไม่ตัดสิครับอาจารย์มันอยู่ในที่ดินเราก็เป็นของเราไม่ใช่เหรอเออ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับยก ใช่
ใช่ครับ
เขา
ท่านใช่ครับ
มาเอาผลประโยชน์ไหมครับมาเก็บผลเก็บอะไรไหมครับ
มันเป็นต้นมะม่วงอะครับตอนนี้ก็คือเขาก็นั่นแหละเขาใช้แต่ก็ว่าเขาครอบครองมานานแล้วอะไรเงี้ย
นั่นแหละ
เขามาเอาผลมะม่วงไหมเขามาเอาลูกไหม
ไม่ใช่ครับเวลามีผลไม้ออกมาเนี่ยเขามาผลไหม
เขามาเอาครับเขามาเอาลูกเขามาเอาอะไรไป
แจ้งความลักทรัพย์เลยทีนี้อาจารย์ทั้งนั้นเนาะ
อืม
ครับผม
ลักทรัพย์เลยลักทรัพย์ใช่ตัดทำไมเล่ามันอยู่ในที่ดินเรามะม่วงมัน
ครับ
เออ
อยู่ที่ดินเราใครมาแอบอ้างว่าเป็นของเขาเฮ้ยไม่ได้เนี่ยคุณไหนที่ดินของผมอยู่ในหลักหมุดผมคุณมาเก็บมะม่วงแจ้งความลักทรัพย์
ต อนแรกนี้ครับ ท่านครับผมขอชี้แจงนิดหนึ่งคือผมบอกว่าถ้าอย่างนี้คุณก็มา ลื้อมาตัดไปเลยถ้าคุณอยากได้ต้นมะม่วงต้นนี้ผมก็ให้นะผมยกให้แต่ทีเนี้ย เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่า ไปร้องเรียนไปอะไรมาหน่วยงานเนี่ยผมก็ไปดำเนินการทั้งเทศบาลทั้งอำเภอทั้งอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคจบคุณไพศาลอาจารย์ชี้ชัดแล้วนะครับก็คือมะม่วงนั้นอยู่ในที่ดินคุณก็เป็นมะม่วงของคุณ
ได้
อืม
นะครับ
มันมีปัญหา
ถ้าคุณจะบอก
ได้ครับครับ
อย่างเดียวพี่ถนอมว่า
ถ้าคุณจะตัดความรำคาญก็คือให้เขามารื้อเอาไปก็รื้อถ้าไม่รื้อก็คุณมาเก็บก็ไม่ได้มันกลายเป็นลักทรัพย์ทีนี้อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติม
ได้
มันมีประเด็นอย่างเดียวคุณพี่เขาเนี่ย
เชิญครับ
ครับ
มาปลูกที่ดินปลูกต้นมะม่วงในที่ดินคุณพี่เนี่ยมันเกิน10 ปีหรือเปล่า ถ้าเกิน10 ปีเนี่ยมันจะเป็นครอบครองปรปักษ์พี่ถนอมเขาอาจอ้าง
ปลูกไว้
เออ
ตรงนี้ได้ แต่การที่ขอเป็นอ้างปรปักษ์นั้นถ้าพี่โต้แย้งอยู่นะครับที่เอารั้วมาล้อมอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการไม่เปิดเผย
เออ
นะครับไม่สงบ
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ถ้าไม่เกิน10 ปีเนี่ยคุณพี่ก็ยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่นะ แต่ถ้าเขาอยากจะได้กรรมสิทธิ์เขาต้องไปยื่นต่อศาลครับพี่
มันเกินแล้วครับตอนนี้
เขาต้องไปร้องต่อศาลเออ
นะครับ ต้องไปร้องต่อศาลนะครับเพื่อที่จะให้ศาลสั่งว่าแนวต้นไม้ตรงนี้เป็นที่ดินที่เขาได้ปรปักษ์ นะครับแต่ถ้าพี่กั้นรั้วแล้วนะครับก็จบไปเว้นแต่พี่ก็บอกว่าเพิ่งมากั้นรั้วหลังปีที่15ซึ่งเขาต้องนำ
ครับ
อืม
สืบอันนี้เป็นเรื่องข้อโต้แย้ง
ครับ
นะครับแต่ตราบใดที่ยังไม่มีการจดทะเบียนสิทธิ์ตราบใดที่ยังไม่มีคำสั่งศาลเนี่ยเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินยังใช้สอยแดนกรรมสิทธิ์ตัวเองได้อยู่ครับ
โอเคคุณไพศาล ครับ โอเคชัดเจน
อืม
อ๋อ
ครับคุณ
ไม่
ครับ
ไพศาลสวัสดีครับ
เข้าใจครับ